นั่นมัน scp 173 นี่นา
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
เขาเฮ้ยเขามาแล้ว เฮ้ยสกายเลอร์ดูนี่สิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสมรดอนกระโทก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 วันนี้จะมารายงานข่าวด่วนค่ะ ขณะนี้นะคะได้มีสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กพ่นด้วยสีสเปรย์นะคะกำลังออกอาละวาดค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า scp 173 ค่ะ ถ้าใครเจอหรือกระพริบตาให้มัน scp 173 จะพุ่งเข้าไปสังหารเหยื่อด้วยการหักหรือบีบคอทันที หากผู้ใดพบเห็นโปรดแจ้งมายังศูนย์กักกัน SCP ทันทีนะคะ ดิฉันสายสมรดอกกระโทกจากสำนักข่าว BSC News ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
หุยน่ากลัวจังเลยอะเราต้องระวังตัวให้ดีนะสกายเลอร์
พี่บีไม่ต้องกลัวอะไร ไปเล่นกันเถอะ
แต่ว่ามัน
พี่บีไปเล่นกัน
ไม่เอาสกายเลอร์พี่บีกลัว
ไม่มีอะไร
พี่บีกลัว เล่นที่บ้านก็ได้
ไม่ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น
โอเค
พี่บีเล่นวิ่งไล่จับกับผมได้ไหม
โอเคก็ได้ สกายเลอร์พี่บีคิดว่าเราควรจะกลับบ้านได้แล้วนะ พี่บีกลัว scp 173 อ่ะแล้วก็พี่บีหิวน้ำด้วย นะ
โอเค
ไป นี่ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ สกายเลอร์ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน scp 173 นี่นาสกายเลอร์อย่ากระพริบตานะ เรากลับบ้านกันเถอะ สกายเลอร์เรารอดแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันเถอะสกายเลอร์ดูสิ SCP-173 อีกตัวหนึ่งอะ อย่ากระพริบตานะ ไปเร็วไปเร็ว โอ้ my god สกายเลอร์อย่ากระพริบตานะ ซอยนี้มี scp 173 เยอะมากเราไปซอยนู้นกันเถอะ เร็วสกายเลอร์ สกายเลอร์เราถึงบ้านแล้วเรารีบเข้าบ้านกัน
พี่วีทำไงดีผมกลัวผมไม่โดนหักคอ
เห็นไหมสกายเลอร์พี่บีบอกแล้วว่าอย่าออกไปข้างนอก พี่บีขอคิดก่อนนะ อ๋อพี่บีนึกออกแล้วตามพี่บีมาเร็ว สกายเลอร์ไปเอาแว่นตากับเทปมาให้พี่บีหน่อย
โอเคครับ
ปิ้น
Party
Party in the elevator, party in the elevator.
Cheers.
Cheers, cheers.
Party in the elevator. Party in the elevator.
Gravy, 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 gravy. Party in the elevator. <laughs> สกายเลอร์มันมาแล้วแต่มันทำอะไรพวกเราไม่ได้ เรามาปาร์ตี้ต่อกันดีกว่า
Party in the elevator. Party in the elevator.
Gravy, gravy, gravy.
เราไม่กระพริบตา นะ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 
Exploding.
Destroying
There is so much to do.
and destroying.
Exploding.
So much to explode. Every mountain, every sea, every shores, every child that is blind, that has a Tesla car, that is flammable.
Exploding, exploding,
Exploding.
exploding. There's so much to destroy. หุยสกายเลอร์ดูสิ มันไปแล้ว เย้สกายเลอร์มันไปแล้ว เดี๋ยวเราเต้นกันดีกว่า